มื้อนี้เฮาเจอเห็ดพี่น้องมาหาหน่อไม้คนเดียว ให้พี่น้องเบิ่ง ว้า นี่ มันเป็นเห็ดบดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า เฮาสิเก็บเอาเลยเนาะพี่น้องเพราะว่า ย่านคนอื่นมาเก็บเอา พี่ห้อยเขาเก็บ นี่ห้อยเขาเอาบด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  อัน <coughs> เฮาไปเจอมาเจอตอนมันยังน้อยเด้ต้องค่อยเก็บ เก็บแหน่ก็ได้ดอกซำนี้ <laughs> พี่น้องนี่ โอ้ แต่ว่าเสียดายเนาะมันน้อยโพด เฮาแต่ว่าเฮาก็ต้องเอาเนาะเพราะว่า เดี๋ยวคนอื่นมาเอาเนาะ พี่น้อง เพราะว่าเห็นมันจุบุจุบุอยู่หั่นนะ บ่อยากเอาหรอกพี่น้อง ย่านว่ามื้อแลงเขาก็มาเอาแล้วแหละ เพราะว่าเขาก็ฮู้ว่ามันออกเนาะ ให้มาหาหน่อไม้
โอ้
เป็นอิหยังเฮ้ยคือห้องขับถีบขับแดน นะ
อือฮึ
โอ้พี่น้อง
อ่ะสบายดีนี่ลูกสบายดี
สบายดีเบิ่งลูก
อ่ะสบายดีสบายดี
สวัสดีค่ะ
<laughs> สบายดีค่ะ
มีแต่อยากเด่น
<laughs> มือหันจองจองอยู่มือหันจองอยู่นี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เปิดหนึ่งมันดี
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
โอ้บนพี่น้องโอ้ยสายป่าน
โอ้
เดิมแบบโอ้ กระยิงกระยองอยากไปหันไปนี่ละ
เริ่มแบบบ่ ติด
คัดเป็นคัด
เอาแม่เอาให้เอาแม่เอาให้เอา
เออ มาหอดได้พี่น้องเฮ็ดเฮา
ควรมันสิมาเอาหน่อไม้
ได้เฮ็ดได้เติบเด้อ นี่ ดอกใหญ่ก็มีเด้ นี่มันบ่แม่นเฮ็ดบดแม่วะ
<laughs> โอ๊ย
นั่นหน่อไม้
เมื่อยน้ำอีปาน
บ่ได้ได้ปานใด
มันอยากเล่น
หายากหน่อไม้มันอึดละ สิแกงพี่น้องเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้อีกคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ แกงกินเพล
ใจเฮ็ดใส่ปลา
ใส่เห็ดใส่ปลามื้อนี้ บ่ได้ไปไสมาไสเนาะพี่น้องกินแต่หน่อไม้กับปลา
<laughs> ไปเลยนะ
ว่ากักโตเด้ กักโต14มื้อเข้าแต่ป่าหาแต่ น้อง หาแต่ปลานี่แหละ สายป่านก็เริ่มดื้อขนาดปวด ปวดป้านเบิ่งหาแม่ ปวดมันเห็นอันน้อยๆ มันสิเอาเข้าปากแล้วเด้อพี่น้อง สิเอาเข้าปากกันนะ เพิ่นหยิบได้เพิ่นก็เผาเสื่องโลด เผา นานเอาออกปุ๊บคัดปรับ ทางเด้อเพิ่นหยิบได้ทางเด้อ
พูด
หนัก
อ่ะฟัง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 แม่สิเว้าโปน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 
ปวด ปวด ปวดป้าพวกนี้ก็เอาแต่ใจ
โปน
ใจป่านพูด แง่พูด เศร้านะลูกพ่อได้ลูกบ้าหรอกไป ไปเล่นพูดไป ป้าเถอะ
เอาจันเอา เอาสันสวัสเดียวเอาจันเอาสวัสเดียว
คุณ คิดตึงคิดตึง เจ้านะลูก พูดได้ปุ๊บอยากเอาเข้าปากโหลดนะฮะเอามันนี่แม่
ไปเน่ดุไปบายบายแน่บายบายแน่เอาบาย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 
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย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 
บ๊ายบาย
อืม สะอาดเนาะเฮ้ย
ว้าตั้งเขิดตั้งเรือ โหดอะดิ เออ โหดอะไร
เรื่องอยู่บนถุง
ห้องมัน
แต่ว่ากูมาเบิ่งเออ
เดินแม่บ่ลูก
เขาก็ถอกจังสีมันบ่เห็นเดืองหรืออันนั้นตั้งตัวเดือง
เดินแม่บ่ เออ
เดืองคือเขาสูบ
แรกก็ต้มเนาะพี่น้อง <coughs> ไก่สิจืดละ อย่านั่ง เราจะไม่งอง นี่เสร็จแล้ว ให้น้ำยานางเนาะ เครื่องเขาก็มี ข้าวเบื่อ อยู่ในกระตาเอาออกมาเนี่ย
ตัวไหน
ตัวแก่หือเอา
ตัวแก่ก็มีบ่
ผักกระแยง ผักกอ พริก ขี้หนูเนาะแล้วก็เห็ด งามขนาดเห็ด
อย่าว่าเฮ็ดโบดบ่เจ้าค่ะ
ใส่ปลาคอเนาะพี่น้อง
โอ้ยเฮ็ดตีนปอก
เห็ดตีนปอก
อืม
บ่แม่นเห็ดบดจ้ะพี่น้อง <laughs> เป็นเห็ดตีนปอก คือเห็ดบดนี่เนาะ คืออดีคนนึกว่าเห็ดบด อันนี้ข้าวเหนียวหั่นแหละเนาะแช่ มาตำให้ละเอียด ตำจั่งซี้แล้วก็ เอาพริกลงไปใส่เลยโดดพี่น้อง เฮาก็ไว้เฮ็ดลูกโดด เอาไว้อยู่บ่วะ
หืม
ลูกโดดนี่ คือบ่มีคนกินดอก
อืม
พอละ
ใช่จะใช่แล้วบ่ โอ้
พอละใช่ไหม ตำพริกกับข้าวเบื่อใส่กันจั่งซี้เลย โอ้ ฝนตกพี่น้อง แม่น้อยไปเอาผักอันนะฝนตกห่ำ โอ้ อย่าบ่ได้พออ่านซ้ำ <laughs> ทำไมว่าท่านจืดพี่น้อง ไปเดียวฝนตก <laughs> ใส่น้อยๆไปใกล้ผักเสโน่พี่น้อง
สบายดี
<laughs>
แกงเห็ดบ่นี่
แกงหน่อไม้ใส่เห็ด หน่อไม้อีกแล้ว นี่ผักสโนไวท์อันนั้นมี FC คอมเมนต์เนาะว่าแม่นดอกสโนเนาะบ่ มันบ่แม่นนะพี่น้อง มันบ่คือกันกับดอกสโนอยู่ไทยนะ ดอกสโนสีเหลืองๆนะ อันนี้มันเป็นแบบ มันบ่ได้มีดอกสีเหลืองพี่น้อง มันบ่แม่นกกสโนแบบนั้น นี่ รอหน่อไม้จืดเนาะพี่น้อง ฝนตกแห้งขนาดพี่น้อง เอ้ยกระสอบเมา อัว มีปลาเขาเบิด จืดเด้อเนาะพี่น้อง หลังจากต้มหน่อไม้จืดเท่ากับ ยินน้ำออกเลย แล้วก็เอา น้ำยะนางลงเลยเนาะนี่ เอาข้าวเบื่อ นี่ พริกกับข้าวเบื่อเนาะพี่น้องพริกกับข้าวเหนียวตัวเราตำนั่นแหละ กับลูกโดด นี่เอาลงเลย แล้วก็ ใส่ชูรส ใส่ปลาแดก ปลาแดกเฮาบ่มีหนอนเนาะพี่น้องเพราะว่าใส่เปลือกอันนั้นเห็นผลเนาะพี่น้องหนอนจะตายเบิด นี่ สังเกตโดดจะบ่มีแมงวันมาตอมเลย ใส่ไปเลย แกงหน่อไม้ต้องหนักปลาแดกเนาะมันจั่งแซ่บ แล้วก็ เอาเห็ดลงเลยเนาะพี่น้องนี่เห็ด ลงเลย
จืดแล้วบ่
ปลาลงที่หลังบ่
เอาลงจักหน่อยบัดหมอโพดเอา
รอน้ำเดือดแล้วเราเอาปลาลงเนาะพี่น้องนี่ โอ้เสือ บ่แห้งซ้ำ หม้อโพดเด้อนะ มันก็เสียวปลาลง เอาลงเลยพี่น้อง หม้อโพดได้เราจั่งเอาปลาลงเนาะแล้วก็ปลาสุกแล้วเราก็ใส่ผักกะแยงเลย แล้วก็ปรุง โอ้ ปลาสุกแล้วเนาะพี่น้องเราก็ชิมให้มันเรียบร้อยแล้วก็ เอาผักกะแยงลงเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ ขั้นสุดท้ายก็คือเอาผักกะแยงลงเนาะ ใครอยากไปเฮ็ดตามก็เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้เด้อ เฮ็ดเฮาแกงกินซุมื้อ บางเทื่อมี FC ทักมาถามสูตรเนาะพี่น้อง ตามสูตรนี้เลย ปิดฝาบัดนี้ เยอะ เรียบร้อยคือไปกินเนาะบัดนี้พี่น้อง นี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะใหม่ ตัวนี้เฮาสิต้มเนาะ นี่เตรียมต้ม ต้มไปกินกับป่น ฝนยังบ่เซาอยู่พี่น้องตกแต่เฮิงล่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องผักอันนี้กับย่างเนาะ เรียบร้อยแล้ว กินข้าวขายมื้อนี้ คน ช่วยแน่หน่อยหนึ่ง เนี่ย
เอาใส่ค่ะใส่
บ้านมันก็สิกินนะเนาะ
โอ้ยคือแกงหยังเอา ไปมา
กินไหม
ไปในอ่อนมาเผากิน ครับ
เออใบหยินใหม่ก็แซ่บ
กินมา
บ่แม่นน้ำน้อยโพดบ่ คนพักกันแยงยัง
เด้อพ่อพี่น้อง
ฮะ
โอเคยัง
น้ำน้อยโพด
น้ำหน่อยโผดเนาะ
อืม
น้ำหอนมาใส่
จะแม่นบ่จับขาจับ
ยังดู
ใส่มัน
ปวง
ใส่มันก็จางไปเลย
พอแล้วใช่ไหม ปุ๋ยเอาแต่ตอนมัน
เว้ยมีผู้สุด
ไป
มามามาพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ เอาเอาเอาเนี่ยมา
สั้น
มา
<laughs> ว่ากินข้าว
โอ้สายป่าน
โอ้มันจะกินก่อนนะ
ก่อน มามามันกระเจ้าก่อนโดดเอา
ยกเขาใส่ซุป
ไปเบื้องกู
ได้แล้วแบบน้อยๆกินมาแน่น้อย
น้อย กินบ่
เด้อ โอ้ยเสียดาย
ดื้อดื้อใส่ป่าน
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกับแกงหน่อไม้แซ่บๆตอนเพลตอนเที่ยง
ตอนบ่ายเด้อ
บ่ายสอง
สีคำเนี่ย
ทำทันที
กินข้าวคำ
ตอนเที่ยงตอนค่ำ
มันจังแซ่บกินแบบใส่ปาก
นี่แม่ปีใหม่ก็มากินนับนะพี่น้อง
เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวก็แกงหน่อไม้ ซุ่มกัน
ซุ่มกันตอนแรกว่าสิบ่ได้แกงหรอกพี่น้องว่าสิหามาต้มซื่อๆก็ได้แกง เจอเห็ดบังเอิญไปเจอเห็ดก็เลยได้แกง <laughs> บังเอิญไปเจอเห็ด
เอาเดี๋ยวบอก
เอาหยังเอาแล้วไปย่างเอา
ครับ
มามา
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
มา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 
แกงหน่อไม้อีกแล้ว
มามา เอิญพ่อแม่ปลาลูกนะลูก
เอ้ยนั่นแหละ
เอิญวะ
เปิดน้องปาน
เอิญวะลูก
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวเด้อ
มาเด้ อไว้สิดู
นะครับ
ซื่นซื่นสายป่านวันนี้ซื่นซื่นอารมณ์ดีตั้งแต่ตื่นแต่เช้าพู้น ตื่นตั้งแต่6 โมงพู้น
นาน
ข้างใครคือเสือน
ยิ้มยางเลย เบิ่งแม่เอาให้
กัดได้เด้อค่ะแม่ว่าเอาให้ดอก เอามันเป็นหนังอยู่พุ่นนะ
นั่งอยู่ใจ นั่งอยู่ได้มันก็ปีน มันก็ไป เพราะมันไปได้ที่ได้
ผู้ใดเจ็บปาก
กินแกงหน่อไม้ได้อพี่น้องเด้อ ใส่เฮ็ดอัน
ไปเลยผมแม่
โอ้
ยัดไปเลย เออ
เฮ็ดบดเนาะ
ยังขยัดเข้าปากเนาะ
เฮ็ดขึ้นปอก
เอาเอา บอกเอาแล้ว
เอาเหรอ เอาแม่มึง เดี๋ยวอันนี้อ่ะ เอาของเย็นจะได้ลูกเด้อ บ่วนออกเด้อลูก
เออ
เดี๋ยวกินได้ถอดแบ๊ออกมาเป็น
อยากกินแต่ว่าถอดแบ้บ่เป็น
เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนมาเลย
เอ้า
ยังติดปาก
ไข่แบ้บ่เป็น
เดี๋ยวไปจับแล้วมัน
เจ้า
พ่อพ่อพ่อ เกลือปลาไหลบ่ได้หักหักกระจายน้ำดัง
เอิ้นแม่บ่ฮะ แม่
ปลาแดกค่ะ
แม่จ๋า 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 แม่จ๋า
บ่พอจองเกาหลีเอ้ย
เอ้ย แม่ไปอยากกันเด้อ
บ่พบนะมันมาจัดมาเจาะมันจะแห้งได้ ไปไปใช่ปะ
บ๊ายบาย
อะไร
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ้าโอ้ย
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อสิดุ
ขอขอบใจเด้อขอขอบใจแน่ลูกขอขอบใจแน่เอาขอบใจแน่
โอ้ย
ขอบใจเด้อ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมสายป่าน
ดื้อขนาดมื้อนี้ หุ่นซบงอขึ้นจึ้งๆจึ้งๆอยู่หัว เอาเอิ้นแม่บ่
แน่ แน่
โอ้จับได้ได้ฟู
แน่แน่แน่
เอาอะ โอ้เพิ่นเบิ่งหน้าเพิ่นเองว้าว เจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ็ดเสือแน่ลูกเฮ็ดเสือใส่แน่เฮ็ดเสือใส่แน่
อ้าวเห็นเบิ่งอ่ะ
เฮ็ดเสือใส่แน่
เห็นเสียบ่
เฮ็ดเสือแน่ลูก
เห็นเสียบ่
เฮ็ดก่อนเฮ็ดเสือก่อน เฮ็ดเสือก่อนเฮ็ดเสือก่อน
เอา โอ้ย
อยากได้ใจ